Baseline gonna make.
สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ IWB เจ็ดเจ็ด นั่นเพื่อนนะ และที่เห็นอยู่ต่อหน้านี้ก็คือเกมรถไฟเหาะของค่าย พี จี นะครับเพื่อนครับ ก็คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม มาครับเพื่อนครับ ยังไงฮะสวยงามอย่างนั้นแหละเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสวยร้อยยี่สิบครับผมโอ้โหไปอีกสามร้อยหกสิบครับผมแล้วยังไงฮะอีกเก้าร้อยเก้าสิบครับผมโอ้โห big win ไปรอบที่สองครับเพื่อนครับ เปิดมาฮะโอ้โหพอดีว่าเผลอไปกดฮะ เผลอไปกดนั้นเพื่อนนะเมื่อกี้ไม่มาแต่ว่าตอนนี้มาแน่นอนครับผมเรียบร้อยฮะมา bet ห้าสิบสวยงามอือหือวายลงมาแบบนี้แล้วไม่ combo แล้ววายแถวสองแถวสามฮะสวยงามครับผมยังไงฮะปาบไปหนึ่งรอบฮะไปอีกหนึ่งรอบผมแล้วเหลืออีกหนึ่งรอบผมโอ้โหหกร้อยฮะ สวยงามครับผม big win ไปอีกหนึ่งทีครับผม ขอแบบแจ่มๆเลยได้ไหมเพื่อน แจ่มๆเลยนะเพื่อนนะสองร้อยไปเออสองร้อยไปเน้นๆโอ้โหวายมาอีกแล้วครับผมแล้วยังไงครับผมสวยครับผมเออดีครับผมเจ็ดพันสองเฮ้ยเจ็ดพันสองเฮ้ยสวยงามครับผมโอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผมมาทุก bet จริงๆกันเพื่อนครับ เออไปฮะไปกันต่อครับผมพี่ครับแก้วน้ำฮะสวยๆครับผมดีครับผมสามพันสองฮะโอ้โหแล้วมาพันหกไปสามพันสองครับผมโอ้โห โคตรแจ่ม โคตรจัดแจ่มนะอย่างนี้ต้องเพิ่ม bet ครับเพื่อนๆครับก็คือบททบไปทบไปครับทบไปฮะอันนี้ซิ่งกว่าทบอีกฮะยังไงครับผม วายมาทำไมเนี่ยแถวสี่แถวห้าเลยปะเนี่ยเออ เอ่อ scatter ยังยังมาไม่ดีเลยนะยังมาไม่ดีเลยนะเอ้า bet ห้าร้อยเงียบจังเพื่อนเออสวยงามครับผมตัวเคฮะสามพันสองครับผมไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบคาร์วีครับโอ้โห นึกว่าแต่จะไม่มากันเมื่อครับหมื่นพันฮะเอาเรื่องกันเมื่อครับ แล้วไปกันต่อฮะสวยงามตัวไหนวะเนี่ยไม่มีเอ้ามีเฉยครับโอ้โหสวยงามสามร้อยโอ้โห หมื่นสามร้อยครับผมหวานเจี๊ยบครับผม ยังไม่ถึงช็อตแบบสัก สี่สิบเค อะไรประมาณนี้พูดจังๆเลยนะผมบอกเลยอย่างนี้ต้องเพิ่มฮะทบไปฮะ เล่นทบไปฮะสวยครับผมยังไงโอ้ สวยแก้วฮะแก้วฮะโอ้โหสองหมื่นสี่โอ้โหแล้วได้สิบต่อเป็นหมื่นสองแล้วยังไงครับผมเป็นเก้าพันหกครับโอ้โห ช็อตนี้หวานเจี๊ยบครับผมมือพูดไปหยกๆฮะช็อต สี่สิบเค โอ้โห super mega win ปะเนี่ยหรือว่า mega win พอ mega win พอเฮ้ยเอ้ยโอ้โห mega win เฮ้ย mega win ว่ะ เอาดีเอาดี เออแต่ยังไม่สาแก่ใจนะเพื่อนขอไปต่อเลยละกันนะเพื่อนโอ้โหพระเจ้าสี่หมื่น โอ้โหครั้งเดียวครั้งเดียวเท่านั้นนั้นเพื่อนโอ้โห สี่หมื่นสองร้อยครับผมห้าร้อยฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆกันเมื่อครับเออขอไปขอลองสักหน่อยนะที่ bet สอง เค กันเมื่อครับยังไงมาหรือเปล่าโอ้โหสวยงามครับไป เจ็ดพันสองร้อย แล้วยังไงอีก สามหมื่นแปดพัน ครับโอ้โหมาอีกแล้วครับผม สี่หมื่นหกพัน ครับลูกเพ่ อีก สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ครับลูกพี่ครับเออ สวยๆแล้วไปอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบไปอีกหนึ่งรอบไปแก้วน้ำมาเต็มๆฮะเออตัวเคด้วยครับผมแล้วเต็มๆก็สามพันหกร้อยโอ้โหสามหมื่นหกพันกันแน่ครับผมไปอีกเก้าพันครับโอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบครับผม สุดยอดจริงๆ ห้าสิบห้า เค เน้นๆแบบเพื่อน โอ้โหมาได้กะไรนั้นเพื่อนนะเรียบร้อยฮะ โอ้โหก็โอเคนะเพื่อนแล้วก็บวกกันมาที่ประมาณ สองร้อย เค นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะไปแล้วครับบ๊ายบาย